เขาใช้ชื่อว่า Dragon and Phoenix Golden Black นะ Golden ก็คือสีทอง Black ก็คือสีดำ Dragon ก็คือมังกร Phoenix ก็คือนก Phoenix นะแปลเป็นไทยว่านกอะไรไม่รู้ไม่ไม่รู้ชื่อไทยมัน เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday โปรโมชั่นจาก Olight Thailand เดือนพฤศจิกา สองพันยี่สิบสาม เขามี Black Friday เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง พย เวลา สองทุ่ม ไปจบเอา สามสิบ พย เวลา แปดโมงเช้า ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าเป็นสมาชิกระดับ Silver ขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ พย เวลา สองทุ่มเลย ไปจบพร้อมๆกันวันที่ สามสิบ พย เวลา แปดโมงเช้าเหมือนกัน ท่านที่สมัครสมาชิกใหม่ ลงทะเบียนใหม่ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปในระบบ เขาจะ add ของขวัญฟรีเข้าไปใน shopping cart ของเราเลยนะครับ เป็น Olight ไอ สาม อี EOS สองสีพิเศษซื้อก็ยังหาซื้อยากเลยฮะสองตัวเนี้ย ตัวลายดำแดงนี่เป็นรุ่น Black Lava แล้วก็ตัว Antique Bronze นะ Antique Bronze ที่เป็นสีคล้ายๆสีทองแดงเนี่ยนะครับ เป็น Antique Bronze ก็สวยทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะสุ่มเราเลือกไม่ได้นะ ก็จะ add เข้าไปใน Shopping Cart ถ้าไม่เอาอย่างอื่นแล้วก็จ่ายตังค์แค่นี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเป็นค่าส่ง แต่ถ้าท่านซื้อ อะไรก็ตามอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไอ้เจ้าตัวของฟรีเนี่ยก็จะส่งฟรีมาด้วยเลย รวมกับของที่ท่านซื้อเลย แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกหลายอย่างเยอะแยะเลยทั้ง Friendship สองพันยี่สิบสี่ Giveaway ก็มี เดือนนี้มีลดราคาสะบั้นหันแหลก ตัวนี้นะครับ ไอ สาม อี EOS เก้าสิบ ลูเมนไฟฉายพวงกุญแจ แอล อี ดี Output Mono ก็คือมีโหมดเดียวนั่นเอง Black Lava สวยมากเป็นที่นิยมของนักสะสมมากนะครับ ตัวใหม่ที่เป็นทีเด็ดเลยสำหรับรอบนี้ก็คือ Olight Warrior เอ็กซ์ โฟร์ มีสีดำ กับ Camouflex Camouflex นี่จะแพงกว่านิดหน่อย ตัวนี้ผมทำรีวิวไว้ด้วยแล้ว เดี๋ยวไปชมรีวิวกันได้เลย อีกตัวหนึ่งที่เอามาลดราคาด้วยแล้วก็เป็นของใหม่ล่าสุดด้วยเนี่ย จะเป็นตัวนี้ครับ คือฮามากตัวนี้ i สาม ที ทู เปิดตัวใหม่เหมือนกัน หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จจาก i สาม ที มา แล้วก็ขายดีมากๆเลย เดี๋ยวไปดูรีวิวได้นะฮะ แต่เป็นตัวพิเศษนะฮะ ตัวนี้เป็นลาย Dragon and Phoenix Golden Black ลายแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูรีวิวฮะ ไม่ใช่เป็นลายแบบ silk screen ลงไปธรรมดา แต่ว่าเขามีวิธีกรรมวิธีพิเศษในการจัดทำเลยเป็น Limited Edition เลย i สาม ที ทู เนี่ยมาใหม่ล่าสุดเลย โดยเฉพาะรุ่นนี้ยังไม่เคยปรากฏตัวที่ไหนมาก่อน Black Friday งานนี้งานแรกเลย เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นอื่นๆ ฟังไม่ทันหรอกจำไม่ไหวหรอกลงไปอ่านใน description ที่ผมใส่ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้วยเผื่อบางท่านเปิด description ไม่ได้หรือว่ายังไงก็ตามก็จะได้ดูได้ สวยงามแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ Olight i ทรี ที ทู EOS จะฟังยากแล้วก็ผมเองก็เรียกยากด้วยนะ เรียก i สาม ที สอง EOS แล้วกัน เป็นตัวล่าสุดของ Olight เป็นเวอร์ชั่นที่เขาอัปเกรดมาจาก i สาม ที ที่โด่งดังมาเป็นปีแล้วนะฮะ ใช้แบตเตอรี่ สาม เอ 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 ก้อนเดียว สว่างสูงสุดได้ถึงเนี่ยสองร้อย ลูเมนเลย มี low กับ high เนี่ย แล้วก็มีความพิเศษขึ้นมาอีกก็คือใช้แบตลิเธียมไอออน หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ ได้ด้วย แล้วพอใช้ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ เข้าไปเนี่ย แรงดันมันเยอะขึ้นอีกมากมาย มันก็จะได้กำลังส่องสว่างเพิ่มขึ้นไปถึง สามร้อย ลูเมนเลย เมื่อไปเทียบกับ i สาม ที เนี่ย จะมีอายุการใช้งานแบตเตอรี่มากกว่าอีกด้วยนะครับ ถ้าเทียบกันแบต สาม เอ เนี่ยเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้นานกว่าถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ให้อุณหภูมิที่ต่ำกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียสด้วย มีความน่าสนใจขึ้นมาอีกเยอะเลย ยู ไอ ในการทำงานของเขานะครับ ก็จะใช้สวิตช์เป็นสวิตช์ท้าย แต่สวิตช์ท้ายก็มีขนาดที่กระทัดรัดลงมา แท็บก็คือกดเบาๆ ไม่ถึงครึ่งอ่ะ ก็จะติดที่ low การ default ให้เปิดครั้งแรกเนี่ยติดที่ low หรือติดที่ high ก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกัน config ได้นะครับ แตะลงไปครั้งแรกก็ติดที่ low ก่อน ปล่อยแล้วกดอีกทีทันทีเลยเขาจะติดที่ high แบบนี้นะครับ low high จะไม่จำแสงแล้วตอนนี้ ถ้าเผื่อเราถือเฉยๆทิ้งไว้อย่างนี้ พอเปิดมาอีกทีเขาก็จะติดที่ low เหมือนเดิม แล้วไปอีกทีเขาก็จะมาที่ high แบบนี้ วิธีการที่จะทำให้เขาสลับโหมดให้เวลาเปิดแล้วติดที่ high เลยเนี่ย ก็ได้เหมือนกัน ก็คือกดตัวนี้ห้าครั้ง ครั้งที่ห้ากดแช่ แต่สี่ครั้งเนี่ยกดผ่านไปเลย แท็บแบบไม่ต้องไม่ต้องกดเต็มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่ห้ากด อ่า แล้วก็จะมีแว็บขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้พอเราเปิดไฟฉายแท็บเข้าไปจะติดที่ high default ขึ้นมาที่ high เลย ถ้าอยาก low ก็ต้อง high ก่อน แล้วก็อีกทีหนึ่งถึงจะ low เออ ถ้าถ้าอยาก low ก็ต้องกดให้มันติด high มาก่อนทีหนึ่งอย่างนี้ ปล่อยแล้วก็กดอีกที ก็จะติดที่ low แล้ว อยู่ที่เรานะครับ ถ้าต้องการกลับไปเป็นอย่างเดิม กลับไปเป็น default เหมือนโรงงานที่เปิดครั้งแรกเป็น low ก็ทำซ้ำวิธีเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดค้าง อ่ะ แล้วเขาจะแวบมาที่ low อันนี้เข้าสู่ Factory Mode ของเขาแล้ว ตัวนี้เป็นตัว Limited ตัวพิเศษที่เขาใช้ชื่อว่า Dragon and Phoenix Golden Black Golden ก็คือสีทอง Black ก็คือสีดำ Dragon ก็คือมังกร Phoenix ก็คือนก Phoenix นะเขาแปลเป็นไทยว่านกอะไรไม่รู้ ไม่ไม่รู้ชื่อไทยมัน แล้วลายเนี่ยเขาไม่ใช่ลายแบบ Silk screen หรือว่าทำสีอะไรมาแบบธรรมดานะ ก็เป็นลายแบบ engrave แกะสลักเลยอ่ะ มี texture มีนูนขึ้นมานิดนึงเหมือนกับการแกะสลักเลย จับดูยังไงก็เป็น texture เลยอะครับ bas relief ขึ้นมานิดนึงเลย ดูหรูหราดูดีมีราคามากๆ แล้วก็ตรง ตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่น i สาม T 2 EOS ข้างล่างจะเป็น serial number ตรงนี้ก็จะเป็นถอดสำหรับเปลี่ยนถ่านนะครับ ถอดถ่านออก สวิตช์ท้ายอยู่ตรงนี้ ตัวคลิปเนี่ยเขาจะติดมาแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นแบบคลิปเสียบลงไปแล้วก็ทำให้ตัวไฟฉายเป็นรอยเหมือนรุ่นก่อนละ อันนี้เขาแก้ปัญหามาโดยการใส่เป็นวงแหวนมากับตัวนี้เลย ซึ่งถ้าจะถอดออกเนี่ยต้องถอดเอา O-ring ออกก่อนนะเนาะ อันนี้เขาใส่ O-ring มาแล้ว แล้วก็มีสารหล่อลื่นมาแล้ว แล้วตรงนี้เป็นทองแดงทั้งแท่งเลยนะ หนาๆตันๆเลย ตรงสปริงขั้วลบนี่ก็เป็น gold plate อย่างดีเลยฐาน อันนี้ก็ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น สาม เอ alkaline แต่เราสามารถใช้ nickel metal hydride ได้ nickel metal hydride พิเศษกว่านั้นใช้ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ เป็นแบตลิเธียมที่มีขนาดเท่ากับ สาม เอ นี่แหละ แต่เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ ชาร์จเต็มที่แล้วก็จะได้ สี่จุดสอง โวลต์ ใช้แล้วเนี่ยกำลังจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อย ลูเมนเลย แต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ default มาในคู่มือนะ ในตารางแสงในคู่มือเขาจะเป็นตัว alkaline นี้ที่เป็นตัว base ตัว reference ที่ใช้อ้างอิงในการทำสเปค ด้านในด้านในด้านขั้วบวกเนี่ยไม่มีสปริงนะฮะ ขั้วบวกแบบ fix ตายเลย ไม่มีสปริงก็ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปธรรมดาแบบนี้ไม่มีอะไรไม่มีพิธีรีตองอะไรเด็กๆก็ใช้ได้คนที่ไม่มีพื้นฐานทางไฟฉายทางอะไรมาก็ใช้ได้ แล้วพอใส่แล้วไปเนี่ยไอตัวตัวคลิปเนี่ยเขาจะไม่หมุนง่ายๆเขาจะแน่นแน่นแน่นใช้ได้เลยไม่ไม่พลิกไม่ดิ้นเพราะป้องกันเป็นรอยอีกเช่นกันไฮไลท์เขาอยู่ตรงความสวยงามของ body นี่แหละ ถ้าขืนไปทำให้เป็นรอยซะแล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่ดีเนาะถ้าท่านต้องการขยับหรือเปลี่ยนตำแหน่งไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมเหมือนกันในเมื่อมันก็กลมอย่างเงี้ยนะต้องการจะเปลี่ยนสมมุติว่าท่านต้องการจะเปลี่ยนแล้วกันนะคลายฝานิดนึงแล้วถึงจะขยับต้องการจะโชว์ Phoenix หรือโชว์ Dragon อะไรก็ว่ากันไปแล้วเสร็จแล้วก็ล็อกแน่นแหละทีนี้หมุนไม่ไปละไปยากนะ action ในการใช้จะเหมือนไฟฉาย tactical เลยเน้นแบบ reverse ก็จะกดได้เร็วแบบนี้ แล้วแสงเนี่ยเวลาเปิด high จะเห็นชัดกว่า เขาจะขึ้นมาแบบ fading ด้วยนะ fade ขึ้นมาไม่ได้พรวดขึ้นมาสว่างขึ้นมาทีเดียวเลยนะเออดีตรงนี้ low ก็ fade แต่ว่าแสงมันน้อยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ไม่ค่อยชัดนะ ดูที่ high แล้วกันเนี่ยปึ๊บอ่าโอเค เดี๋ยวผมลองปรับเป็น default ที่ high อีกทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะนี่ปรับมาที่ High ละ แล้วก็สำหรับคนที่ ยั้งมือไม่ค่อยได้กดครึ่งเดียวไม่ค่อยได้เขาก็มีวิธีแก้อีกสำหรับการเปลี่ยนโหมดเนี่ยนะโดยการกดเก้าครั้ง กดให้คลิกลงไปเลยนะให้มีเสียงคลิกเลยนะ เมื่อกี้ตอนนี้เรา default ไว้ที่ High นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ตอนนี้ default กลับมาที่ low แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดอีกทีนึงอ่ะนี่ไง กดอีกที default มาที่ low แล้ว อีกทีถึงจะ high low low เริ่มต้นก่อนเนี่ยตอนนี้ปิดอยู่นะ ปิดอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยเปิดมาอีกทีหนึ่งถึงจะเป็น low ถ้าทำได้สองวิธีครับ กดสี่ทีที่ที่ห้าครั้ง กดครึ่งเดียวนะกดครึ่งเดียวหรือถ้ายั้งมือไม่ไหวลุยให้มันคลิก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 ไปเลยเก้าครั้งออกแบบมา รองรับมาบางคนทำไม่ได้จริงนะกดครึ่งเดียว สี่ห้า ครั้งเนี่ยดักทางผู้ใช้มาไว้หมดแล้วต้องการแสงสว่างเพิ่มขึ้นก็หา หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ มาใส่แล้วกันแต่ผมดูก่อนอาจจะเอาเน้นเก็บไว้โชว์มากกว่านะเสียดายจริงๆเลยเนี่ยโอ้ไม่คงไม่กล้าไปพกในกระเป๋าเพราะว่าไฟฉายติดกระเป๋าผมเนี่ยมันจะเป็นรอยทุกตัวแหละขูดกับนู่นกับนี่กับแบตเตอรี่กล้องกับมีดพับกับอะไรต่ออะไรต่อสารพัดเลยนะยังหยิบถนัดด้วยอ่ะก็เลยไม่ค่อยสะดวกหลอดเนี่ยตรงตรง emitter เนี่ยเขาจะมี ที ไอ อาร์ ที ไอ อาร์ ที่เขาใช้วัสดุที่เรียกว่า พี เอ็ม เอ็ม เอ นะเดี๋ยวผมใส่ชื่อเต็มๆไว้ให้แล้วกันมันเป็นชื่อของวัสดุอะอัตรา transmission rate หรืออัตราการส่องผ่านของแสงนะสูงมากๆไม่ทำให้แสง drop ไปเลยนะแทบ drop เหมือนกันแหละแต่มันน้อยมาก ผ่านอะไรก็ drop มาแสงเนี่ยผ่านอากาศผ่านน้ำผ่าน อะไรก็มี drop ทั้งนั้นนะแต่ว่าเขาจะพยายามใช้วัสดุที่มันทำให้ drop ให้มันลดทอนน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับมาชมแสงของ ไอ สาม ที ไอ สาม ที ทู EOS ดูบ้างนะครับอันนี้เปิดที่ High สุด สองร้อย ลูเมนที่ระยะ สิบ เมตร สิบสอง เมตร เห็นได้ประมาณนี้นะครับเห็นสบายตาลองดูที่ต้นไม้ในระยะ ยี่สิบห้า เมตร ก็ยังเห็นได้อย่าง สบายๆลองดูที่ระยะ สี่สิบ เมตรไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ก็คือที่ High ของเจ้า Dragon and Phoenix Golden Black ตัวนี้ ทำได้ดีเลยสำหรับถ่าน เอ เอ Alkaline ที่ติดมากับชุดของเขาเลยนะครับไม่ได้ใช้แบตลิเธียมไอออนพิเศษอะไร ลองดูแสงจาก Olight i สาม ที ทู EOS ที่ระดับ Low ห้า ลูเมนครับในห้องพักขนาดมาตรฐานทั่วๆไปที่เขาอยู่กันก็คือประมาณนี้ห้าคูณเจ็ดเมตรจากตัวไฟฉายถึงมุมห้องที่แสงโฟกัสอยู่ตรงนี้ก็คือประมาณเจ็ดเมตรถ้าเป็นผนังสีขาวก็จะเห็นว่า สีของแสงเนี่ยค่อนข้างจะขาวนวลเลยกำลังสบายตาเลยนะถ้าส่องไปที่พื้นก็จะเห็นว่าพื้นที่เป็นสี neutral เนี่ยก็เห็นสว่างชัดเจนนะฮะลองแพนมาที่ระยะประมาณห้าเมตรจะใกล้เข้ามาหน่อยแสงประมาณนี้นะครับสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ถ้าไฟดับหรือว่าถ้ามีความจำเป็นต้องอยู่ในที่มืดๆ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะฮะสำหรับ runtime ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ alkaline ตัวที่ ติดมาในชุดเลยมีรูสำหรับร้อยสาย carabiner สาย lanyard อะไรด้วยตรงนี้นะแต่เขาก็ไม่มีมาให้อะเราก็หาเอาเองตามอัธยาศัยแล้วกันนะไฟฉายเล็กๆเนี่ยคงจะจำเป็นต้องมี มีอะไรคล้องไว้แหละไม่งั้นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวร่วงนะโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสำหรับสมาชิกทั่วไปวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง สามสิบ วันที่ ยี่สิบสอง นี่ก็เริ่ม สองทุ่มนะไปจบวันที่ สามสิบ พยเวลา แปดโมงเช้าเป็นตัวเดียวๆก็มีเป็นตัวขายเป็นชุดพร้อมกับตัวใหม่ๆโดยเฉพาะตัวคู่ที่เด็ดมากก็คือคู่ที่ขายคู่กับ Warrior เอ็กซ์ โฟร์ โอ้โหตัวนี้ใหม่ล่าสุดทั้งคู่เลยเพิ่งเปิดตัว เดือนพยนี้เลยทั้งคู่เลย แล้วก็มาจับคู่กันแล้วเราก็ลดราคาแบบสะบั้นหันแหลกน่าจัดไปทั้งคู่เลยแต่ไม่รู้ซื้อมาแล้วกล้าใช้ <laughs> สวยทั้งคู่เลยสงสัยเอาไว้เก็บเอาไว้สะสมเอาไว้โชว์มั้งน่าจะดีอ่ะก็ลองดูนะครับหากันไว้สำหรับโปรโมชั่นเดือนพย สองพันยี่สิบสาม นี้แล้วก็ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นเยอะแยะเลย giveaway สมาชิกใหม่ลงทะเบียนเข้าไปใหม่เข้าไปรับฟรีฟรีหรือจะเป็นตัวไหนอะตัวตัว Black Lava เป็น ไอ สาม E EOS เป็นลายนี้ Black Lava นี่ก็นิยมมากๆเลยนะนิยมกันไม่แพ้ Zombie Green เลยได้ฟรีนะแต่ว่ามีค่าส่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่ถ้าซื้อของอย่างอื่นด้วยก็รวมๆแล้วก็ส่งฟรีนั่นแหละนะครับ